อ่ะ one two three แม่ไก่
แม่ไก่
แม่
ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ
อีแม่กา
ก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่กา
หมาใหญ่
ก็ไล่เห่าหมูแม่เท้าแม่ดูหมา
ปูแสมแลปูนากับ เต่านาและเต่าดำอยู่ในถ้ำกับจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี เดี๋ยวมังกร เดี๋ยวจระเข้ก่อนฉันนะเธอเดี๋ยวจะโดน แหม อ่ะ number one ใครโน่
พันด้านุ จะได้
วันนี้งานเยอะด้วยนะ number one บาปกรรม
ป่า
เอ้ยใช่ป่าวะ
อ่ะปิดตาปิดตา
Sorry ไม่ใช่
อะไร
number one ประเทศ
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 ค่ะ
โอเค
Number two
เหมือนเมื่อวานเลย
จะเหมือนเมื่อวานได้ยังไง
เมื่อวานประเทศอันนี้ประเทศ เอาของเราเป็นประเภท
ประเทศเหรอครับ
ประเทศ ประเทศ ประเทศ
ประเทศอะไรนะ
ประเทศหรือประเทศ
เนรเทศ
เนรเทศ
จะเป็นยังไงนะ
อะไรนะ
Number two กองทัพ กองทัพ อย่าเสียงดัง ลายมือสวย ดินสอแหลม ตัวตรง หัวกลม
เล่นเป็นมาค่ะ
เออ เธอก็รู้นะ แต่เวลาเธอตอนเรียนออนไลน์ทำไมเธอส่งงานไม่เรียบร้อยเลยล่ะ Number three อะไรคะ บาปกรรม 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 อะไรนะคะ ว่าไงนะพันต้า อ่ะ Check the answer number one.
ประเทศ
Number one นะคะ Spell number one one two three.
ปอ อา
เอ รอสอเร
ประเทศ
Number two, one, two, three.
กอมก ทอไม่หันอากาศทอทัพกองทัพ
เดี๋ยว one by one. Number three.
บ ตา ปบากรอ ร
อ่ะ ประเทศ กองทัพ บากกรำใครถูกหมดนะ very good. Close your notebook. คาบสุดท้ายแล้วนะคะ อ๋อมันเหลือคาบเก้าเนาะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ถ้า ไม่รู้นะถ้าเล่นกันอะไรกันแล้วช้าเองก็ช่วยอะไรไม่ได้
หน้าที่ของคำในประโยค
Sorry ผิดอัน ใครอยากพูดเนี่ย
เรียนเพิ่มเติมคือ 1. คำสรรพนามที่ใช้คือ 1. คำแทนผู้พูด 2. เรียนเพิ่มเติมความรู้กับครูข้าว เสนอเรื่องคำสรรพนาม
อ่ะ วันนี้นะคะ เราเรียนคำนามไปแล้วถูกต้องไหมเราเรียนคำนามไปแล้วคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ
สัตว์ของ
อ่ะคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์
สิ่งของ
สิ่งของนะคะ ทีนี้เราจะมาดูแทคำสรรพนามโดยที่เราไม่ต้องใช้คำนามอะค่ะ เข้าใจไหมเราจะไม่ใช้คำนามเช่น
แต่ใช้คำสรรพนามแทนได้ไหมคะ
Teacher เนี่ย teacher เป็นครูถูกไหมคะ เราจะแทนตัวเราแทน teacher เนี่ยแทนตัว teacher ว่าอะไรถ้าเวลาคุยกับผู้ใหญ่
อืม
ดิฉัน หนู ถูกไหม
เออหนู
เออ
ไม่มีแล้วอยู่ในห้อง
อ่ะแล้วนักเรียนแทนตัวเองว่ายังไงเวลาคุยกับผู้ใหญ่หรือคุยกับพ่อแม่อ่ะว่าอะไรคะแทนว่าไงคะ หนู ซิมิลัน หนู หนู
มีแต่หนูทั้งนั้นเลยหนูอยู่ในห้อง ใช้ชื่อฟันเลยค่ะ
ซันน้องซันใช่ไหม
หนู
หนู หนูอาจจะภพ
ใช้ชื่อของตัวเอง
ใช้ชื่อมั่นบ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะมังกร เอา ใช้แทนยังไงเวลาคุยกับพ่อกับแม่เนี่ยเธอใช้ยังไงคะ หมู อะไรนะ หนูอ่ะเธอ ว่าไงคุณจะ
เรียกชื่อตัวเองเลยครับ
ว่า
เรียกชื่อตัวเองเลย
ชื่ออะไรล่ะ
อากา
ออก้าอย่างเงี้ยเหรอ
อากา
อ่ะ พี่เต้าหู้ ผมโอ้โห
ไม่
อะไรนะ แทนว่า
จะบอกทำไมนะ
เวลาจะคุยกับป๊าป๊าเธอพูดว่าไง ผม น้ำอุ่น หนูวรบัตร เซนอ้วง นะ ผมอ่ะป๊าครู หนูใช่เพื่อนเคยได้ยินว่าป๊าครูพูดกับพ่อแม่ว่าหนู ตรงอิงฟ้า หนูอันนี้คือคำแทนตัวเราคือแทนคำนามคือแทนตัวเราอ่ะทีนี้เรียนดูวรบัตร รู้สึกจะพูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะ อ่ะคำนามไม่ใช่คำนามคำสรรพนามนะคะดูคำสรรพนาม
ป.3 เราแบ่งคำสรรพนามออกมาเป็น3ชนิด
อ่ะดู
คือ 1. คำแทนผู้พูด 2. คำแทนผู้ฟัง 3. คำแทนผู้ที่กล่าวถึง
เมื่อกี้ที่เรานั่นไปคือแทนตัวเราเป็นผู้พูด
คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ได้แก่ ฉัน ผม เรา หนู ข้าพเจ้า
มองคุณค่ะ
ตัวอย่างประโยค ฉันใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้อง ผมเพิ่งย้ายมาเรียนที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล ชนิดที่สอง คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง ได้แก่ คุณ เธอ ท่าน พระคุณเจ้า ตัวอย่างประโยค เธอจะซื้อเสื้อเพิ่มอีกไหม คุณกับฉันต้องนั่งห่างกัน2 เมตรนะคะ และสุดท้าย คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง ได้แก่ เขา มัน ท่าน พระองค์ ตัวอย่างประโยค พวกเขาจะไปเที่ยวไหนกันนะ ผมขอซื้อขนมสุนัข10 ห่อครับ สุนัขที่บ้านผมมันชอบกินขนมมากๆ ดูคลิปจบแล้ว หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้เรื่องคำสรรพนาม และนำคำสรรพนามไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ ครูข้าวลาไปก่อน
คำสรรพนามนะคะคำสรรพนามเมื่อกี้วิดีโอมันเร็วใช่ไหม ไปเร็วมากไม่รู้จะรีบไปไหนสงสัยหิวข้าว คำสรรพนามนะคะคำสรรพนาม คือคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำๆจะแบ่งออกเป็น6ชนิดแต่ว่าเราไปไม่ถึง นะคะเราไปไม่ถึงถ้า6ชนิดเลยอ่ะเรามาดู หลักๆที่เราต้องเรียนรู้เลยคือบุรุษสรรพนามนะคะบุรุษสรรพนามในที่นี้ก็คืออันนี้มันจะเล็กไปไหม เดี๋ยวนะ ดูเนี้ยค่ะ ไม่รู้จะชัดหรือเปล่าเนี่ย พอได้เนาะ
พอได้
คำสรรพนามใช้แทนตัวบุคคลก็คือบุรุษสรรพนามนักเรียนดูนะคะค่ะนักเรียนดูนะคะว่า บุรุษสรรพนามหมายถึงสรรพนามที่ใช้แทนชื่อผู้พูด ผู้ที่พูดด้วยและผู้ที่พูดถึงแบ่งเป็นอยู่3นะคะ3ชนิดก็คือ ใช้แทนตัวผู้พูดเช่นอะไรที่เมื่อกี้นี้ที่เธอที่เชอถามไป หนู ผม ดิฉันใช่ไหมคะชื่อตัวเอง ข้าพเจ้า
เจ้า
กูอันนี้ไม่ต้องใช้อันนี้ไม่ต้องใช้อันนี้ไม่ต้องใช้นะคะ
หนู
อันนี้ไม่ต้องใช้คำว่ากูเนี่ยละไว้ที่เข้าใจไม่ต้องใช้อันนี้ ภาษาพ่อขุนแต่ teacher เคยสอนว่าถ้าใครชอบพูดอะไร
คำยา
กู ใช่ไหม กูมึงข้าเองเป็นไงมาพูดกับฉัน พูดนี่ ห้ามพูดนะคะแล้วก็เรา อาตมานี่ใช้แทนกับใครอะคะ คะอยู่ดีๆตรงๆจะบอกว่า อาตมาอยากไปเที่ยวอย่างเงี้ยได้ไหม ได้ไหมคะ ตรงๆใช้แทนตัวตัวเองว่าอาตมาอยากจะไปเที่ยว กังฟูบอกอาตมาก็อยากไปเหมือนกัน ได้ไหมคะ ทำไมถึงไม่ได้เพราะอะไร ได้ เดี๋ยว ตรงๆบอกได้ ตรงๆบอกได้กังฟูได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะอะไรคะ
ไม่อยากเป็นพระ
อยากโกนหัว
แล้วทำไมเธอถึงบอกว่าได้ เพราะอะไร
เกิดมาก็ไม่เกี่ยว
เอาเหรอได้แล้วพูดไปงั้นๆแหละอุ้ยอยากจะพูดไปอย่างงั้นๆบ้างจังเลย
เอามาจากพี่
เพราะอะไรตรงๆเอ้ยกังฟู ตัวเองเป็นพระไหมคะ เป็นพระ เธอเข้าใจที่ teacher พูดไหมเนี่ย
เข้าใจนะ
เข้าใจว่า teacher ถามว่า ตัวกังฟูเองอะกังฟูต้องแทนตัวเองเมื่อกี้กังฟูพูดกับ teacher ว่าแทน แทนตัวเองว่าหนูถูกไหมแต่ถ้าเกิดกังฟูอยากจะพูดว่าแทนตัวเองว่าอาตมาอยากจะไปเที่ยวจังเลย กังฟูพูดอย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้
ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ต่อหน้าไม่ได้
อ่ะ
หมายถึงว่า
stop stop เต้าหู้ ถ้าเต้าหู้พูดว่าอาตมาอยากไปเที่ยวจังเลยอย่างเงี้ยเต้าหู้พูดได้ไหมคะ
ไม่ได้
เออเก่งมากเพราะอะไรคะ เพราะเต้าหู้
ไม่ใช่
เออไม่ใช่พระคะไม่ใช่พระคะ เออ
อย่างนี้ก็ต้องพูดว่าอะไร
อะไรนะคะ
ถ้าเป็นเด็กต้องพูดว่าอะไร
อัดเนนเหรอเนน
สวัสดีเจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวก่อนมีอยู่มีคำที่เรียกกับแทนเนนเหมือนกัน
โอ้โห
เออเราไม่ใช่พระเราจะมาใช้ อาตมาไม่ได้ นะคะเข้าใจไหมคะใช้หนูว่าดีแล้วอ่ะต่อมา
บนกระดาน
กังฟูคะเอ้ยไม่ใช่กังฟูคะ
เจอบนกระดานมีคำหยาบ
ไหนคะ
นู่น
มันมีคำว่า
เอาก็เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่ากูใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม
ได้
เจเจไม่ต้องกรี๊ดลูก เมื่อกี้เพิ่งพูดไป
อ๋อใช้ได้ค่ะพูดแล้วจะ
เออใช่ถูกต้องใช้ได้มาพูดกับ teacher พันได้กล้าไหมล่ะ กล้าไหม กล้าไหม เล่นเองนะเล่นเองก็ช่วยไม่ได้นะงานไม่เสร็จเล่นเองช่วยไม่ได้อ่ะดูต่อแล้วก็มีข้าพระพุทธเจ้า อันนี้ก็คือจะแทนเวลาเราไปพูดกับ เหมือน เจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะดูตัวอย่าง เช่นกระผม กระผมอ่ะ อะไรนะชื่ออะไรนะ
กระหม่อมอะไร
กิตนัน
เฮ้ย
กิตนันกิตนัน stand up
แนะ
นำตัวเองซิว่าตัวเองชื่ออะไร จะพูดว่ายังไง
ชื่อกิตนั้น
เล่นไง อ่ะพูดว่าไง จะแทนตัวเองว่าอะไร แนะนำตัวเองอ่ะมังกร จะแนะนำชื่อตัวเองอ่ะจะพูดว่าไงขึ้นต้นอ่ะ ดิฉันชื่อ ใช่ไหม อ่ะจะแทนว่าไงคะ
อ๋อตั้งอยู่
แทนว่าเร็วๆอ่ะเจเจแทนว่า
หนูรู้ ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ เรียกว่าหนูแต่ผู้ชายก็ เรียกว่าผม
อ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็หนูหนูชื่อ ดิฉันชื่อ ใช่ไหมถ้าผู้ชายก็อะไร กระผมชื่อ ก็ว่าไป ก็ยังไม่เริ่มเล่นนะกิตนันนั่งดี ต่อมาข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีบิดามารดาที่รักข้าพเจ้ามาก ผมต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว หรือจะแทนว่าผมต้องเรียนหนักเพื่ออนาคตตัวเองได้ไหม
ได้
หนูต้องเรียนหนักเพื่ออนาคตตัวเอง ผมต้องกินข้าวเยอะๆ ผมจะได้ไม่หิว ใช่ไหม ใช่ อันนี้คือ ใช้แทนตัวผู้พูดนะคะ ต่อไป นั่งหน้าแต่ไม่ดูนะไอ้เจ้า อะไรเนี่ยกิตนันเนี่ยเดี๋ยวก่อน ต่อไปนะคะ สรรพนามบุรุษที่สองก็คือใช้แทนผู้ฟัง หรือผู้ที่เราพูดด้วย เช่น คุณ เธอ ใต้เท้า ใต้เท้านี่ไม่ค่อยได้ยิน ท่าน พระคุณเจ้า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ฝ่าบาท ตัวอย่างก็จะมีคุณ อย่างที่เชิญจะถามน้ำอุ่น จะถามน้ำอุ่นว่า คุณไปบ้านเราไหม อย่างเงี้ย ก็คือหมายถึง พูดถึงอะไร พูดถึง คนที่เราพูดด้วยกันนึกออกไหมคะ เราจะใช้แทน เหมือนที่เชิญถามว่า คุณสิริภพทำอะไรอยู่คะ สิริภพตอบว่าไง สิริภพตอบว่าไงคะ คุณสิริภพทำอะไรอยู่คะ
เรียนอยู่ค่ะ
ผมเรียนอยู่ครับ ว่าไป หรือเธอ วันหยุดนี้ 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 เธอไปดูหนังกับเราไหม วันหยุดนี้เธอไปดูหนังกับเราไหม อันนี้คือเราพูดด้วยกันถูกไหมเราพูดด้วยกันเราสนทนาด้วยกันเราใช้คำสรรพนาม เราก็คือหมายถึงตัว teacher เธอก็หมายถึงพัชตะ เธอไปวันหยุดนี้เธอไปดูหนังกับเราไหม ต่อไปท่านผมจะกลับบ้านแล้วท่านต้องการอะไรอีกหรือไม่ครับ หรือบอกว่าเช่นสมมติว่านะ เราจะไปหา คุณยาย เราจะไปเที่ยวบ้านคุณยายแล้วเราไปบอกว่า วันหยุดเราไปเที่ยวบ้านคุณยาย ท่านเป็นไงเราเห็นท่านแล้วเป็นไงกินข้าวได้เราจะบอกเขาสุขภาพแข็งแรงเราก็ต้องบอกว่าอะไรท่านมี สุขภาพแข็งแรง
มีเงิน
อ๋อท่านมีเงินมากเราจะไปหาท่านทุกอาทิตย์ใช่ไหม อันนี้คือใช้แทนผู้ฟังหรือคนที่พูดด้วยกันหรือถามซิมิลันว่า ซิมิลัน วันหยุดเนี้ย เธอไปเซ็นทรัลกับเราไหม
โอ้โห
ไปไหมคะ ซีแลนไปไหมคะ
พี่ครู
ไม่ไปค่ะ
โอเค กลัวโควิด
กลัวโควิดอ่ะต่อไปดูนะดูนะหัวเราะเหอะหัวเราะเหอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างหลังห้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่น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 
จ้า เป็นไรเธอ ฮะ เอาโอเคโอเคไปไป เขาพูดดังไม่ได้ ต้องกระซิบกระซาบอ่ะต่อไปนะคะสรรพนามบุรุษที่สามใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงเช่น เขา มันเธอพระองค์นะคะ ก็ดูเขา อ่ะเดี๋ยวสมมติ teacher คุยกับพัชตะว่า ไม่เอาก็ได้อ่ะ teacher คุยกับกิตนัน teacher คุยกับกิตนันนะวันหยุดนี้ เธอไปดูหนังกับเราไหม
ไม่เอา
อ่ะฟังถ้ากิตนันบอกว่า
ไม่
แล้วเธอไม่กับฉันเนี่ยแล้วจะไปต่อได้ไง เออ กิตนันบอกว่าอ่ะไป ถ้าบอกว่ากิตนันบอกว่าไป แล้วกิตนันจะพูดถึง
เมื่อกี้
พูดถึงมังกร ก็จะบอกว่าอะไร แล้วมังกรเข้าไป แล้วมังกรก็ถามถึงมังกรคุยกับ teacher นะหมายถึงกิตนันคุยกับ teacher แล้วมังกรไปกับเขาไปกับเราไหมครับ เออ อย่างเงี้ย
ไปไหมมังกร
พัชตะเธอเข้าใจคำว่าเรื่องสมมุติไหม เออต่อมามันสุนัขบ้านฉันมันฉลาดมาก หรือ ที่บ้านฉัน อ่ะนึกนึกเดี๋ยวจะถามนึก ใช้คำใช้แทนมันเนี่ย ใช้กับสัตว์จะแต่งประโยคว่ายังไง อ่ะใครได้ ใครได้มีรางวัลให้
รางวัลว่า
ไม่บอกวันใครได้ยกมือ ถ้ายกแล้วไม่ตอบเจ็บหนักวัน อ่ะ
สัตว์เลี้ยงของผมดุมาก
ฉันสัตว์เลี้ยงของฉัน ฉันในที่นี้หมายถึงตัวเราดุมาก แต่ว่า teacher บอกว่าให้กล่าวถึงบุรุษที่สามใช้กับเกี่ยวกับสัตว์อ่ะเจ
หมาของฉันตลกมาก
หมาของฉันตลกมาก ก็อันนี้แทนตัวเราอีกอ่ะมันจะอ่ะพิจารณา
ฉันชอบแมว แต่ว่าฉันไม่ได้เลี้ยงแมว
ฉันชอบแมวแต่ฉันไม่ได้เลี้ยงแมว ไม่ใช่
ตัวเราเอง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เวลาคนมาที่บ้านผมสัตว์เลี้ยงผมมันชอบใจมาก
Very good big big hand ค่ะ อะไรตบมืออย่างเงี้ยนะ เออ อ่ะ อะไรนะเอาอีกทีนึงดัง
เวลาคนมา ที่ว่าผมสัตว์เลี้ยงผมมันจะดีใจมาก
อ่ะมันจะดีใจมากนี่คือแท
ดีใจทำไมล่ะครับอยู่ใกล้ๆเขา
นผู้ที่กล่าวถึงนะคะอ่ะใครได้อีก อ่ะ
หมาผมหมาฉันดุมากจนเชื่อ
หมาฉันดุมาก จน teacher อัมพันธ์กลัว หมาฉันดุมาก
ไม่เชื่อเขาไม่เคยกลัวใครเลย
หมาฉันดุมากจน teacher อัมพันธ์กลัว
อันนี้มันคำชมหรือเปล่า เชื่อพัน
จนที่แกมัน
เออ
ไม่เคยกลัวใคร
มันกล่าวถึง บุรุษที่อะไรนะบุรุษที่สามหรอมันไม่มีนี่อ่ะกวางฟู
มันวิ่งครับ
มันเป็นใคร
มันซนมาก
เออ very good อ่ะพี่แนนให้กังฟู เออ อย่างเงี้ยรู้เรื่องอ่ะเออตอบ อ่ะเธอบอกว่าเข้าไปในห้องน้ำอ่ะใครได้อีกศิลปภพได้ไหม
แต่เป็นที่เก่งมาก เอิม
วรพันธ์ อ่ะวรพันธ์ตอบ
ยอมเรือ
เอา
เอา ไม่พูดเรื่อง
อ่ะใครได้อีกอ่ะเต้าหู้
ฉันดุมากเวลาเจอศัตรู
ไม่ใช่เออไม่ถูก
ไม่ดูเลยไม่ดูเลย
อ่ะ ทุกคนเงียบ ฟังพาต้า
โอเคครับ
มีคนมาบ้านฉันแล้วบอกว่าฉันอ้วนมาก
นี่ไม่ต้องใครที่บ้านเธอก็ได้ไม่ต้องบอกว่ามีคนมาบ้านฉันแล้วเห็นฉันอ้วนมากไม่ต้อง เธอมาโรงเรียนทุกวันนี้ก็เขาก็เห็นเธออ้วนมากอยู่แล้ว บอกให้แทนบุรุษที่สามอาจจะมีถึงสองคนเดี๋ยวบอกคะแนนให้อ่ะวลัยพันธ์
หมาฉันมันไม่สบาย
หมาฉันมันไม่สบายอ่ะ very good big big hand เออ อ่ะเจ
หมาฉันมันชอบ ทำไมมีแต่หมา
คือชีวิตนี้มีหมาตัวเดียว มีสัตว์ในโลกนี้คือหมาตัวเดียว
ตรงนี้
อ่ะ
หมาฉันมันชอบเดินออกไปข้างนอกบ่อย
แต่แมว
หมาฉันมันชอบเดินออกไปนอกบ้านบ่อยๆอ่ะใช่ถูกอ่ะลองเป็นคำอื่นบ้างสิที่ไม่ใช่ว่ามันอ่ะที่ไม่ใช่ว่ามันอาจจะเป็นเขา
อย่าหมาอีก
ท่าน เออไม่มีหมาแล้วนะอ่ะลองไม่ใช่มัน
งั้นเอาเป็นคิวการเอ
โอ้
อ่ะ
ย
อ่ะใครได้อีก
ได้
อ่ะกิตนันยกมืออ่ะกิตนันตอบ อ้าว อ่ะอันนี้คือท่านเป็นคนใจดีมากไม่ต้องวิตกกังวลไปหรอกอันนี้คือกล่าวถึงบุรุษที่สามนะคะ
ไปหลอม
หมดหรือยังเนี่ย
ไปหลอม
ยังไม่
อ่ะอันนี้คือคำนามคำที่ใช้เรียกชื่อsorry คำสรรพนามนะคะค คำสรรพนาม ก็จะมีใช้เรียกแทนใครแทนใครบ้างมีอยู่3สรรพนามจะใช้แทนคำนามแบ่งเป็น3ประเภทก็มีอะไรบ้าง
แทนผู้พูด
แทนผู้พูดแทนผู้
แทนผู้กล่าวถึง
ฟังแล้วก็แทนผู้
กล่าว
กล่าวถึง อะไรนะ อะไรนะ น้ำยาถูพื้นที่ไม่มี
ใช่ถู
แฟบ ใส่หรือเปล่า อ่ะใช้แทนผู้พูดก็จะมีอะไรคะผู้พูดก็มีข้าข้าพเจ้าฉันที่เมื่อกี้บอกไปแล้วดิฉันผมนะคะ
อะไร
แทนผู้ฟังก็จะมีอะไรเธอ ท่าน
ท่านคุณ
คุณ พระคุณเจ้าฝ่าพระบาท
พระเจ้าฝ่าพระบาท
และเราจะใช้คำสรรพนามอ่ะเวลาเราจะใช้กับเขาเรียกนะ กับ ผู้สูงอายุ คนโตอะไรอย่างเงี้ยหรือเจ้า หรือ
คนแก่ไหมครับ
คนแก่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้แทนตัวให้ถูกนะไม่ใช่จะพูดกับ สมมุตินะจะพูดกับย่ายาย
พูดกับเราเฉยเลย
ยายยายมาหาเราหน่อยสิ ยายยายตักน้ำมาให้เรากินหน่อยสิอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ไม่ได้
ไม่
ได้
ได้ใครบอกได้
อ๋อได้เก่งมากเธออะ
บอกได้
ได้ไหม
ไม่บอกได้
ไม่ได้
บอกได้
ไม่ได้เพราะยังไงเราจะต้องพูดว่ายังไงเจเจถ้าสมมติเราหิวน้ำเราจะบอกยายเรา
เราจะต้องบอกว่า
ซอฟฟัง teacher ถามเจเจ
เราจะต้องบอกว่ายายค่ะยายหิวน้ำหยิบน้ำให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เราต้องใช้แทนตัวเราว่าหนู
เก็บ
หรืออะไรก็ว่าไปไม่ใช่พูดกับยายแล้วเหมือนเพื่อนเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
พี่สวัสดีเพื่อน
อ่ะว่าต่อ
เอ้า
ไม่ใช้
ไม่ใช้ยายต้องใช้พี่แทน
อ่ะก็ใช้พี่แทนเธอใช้ยังไง
ใช้พี่ของ
พูดว่ายังไง
พูดว่าของให้หน่อย
อ่ะ แล้วก็บุรุษที่สามก็คือผู้ที่กล่าวถึงก็คือเขาพวกเราท่านมันพระองค์อ่ะได้ไปแล้วอันนี้คือคำสรรพนามนะคะต่อไปใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับคำสรรพนามแฮนด์อัพ มีไหม กล้าเหรอ ไม่เข้าใจเหรอ
เข้าใจแล้วผมแค่เกานิดเดียว
จะเกาด้วยอ่ะถ้าเข้าใจอ่ะเปิดสมุดค่ะ หยิบสีนะคะหยิบสีขึ้นมาหนึ่งแท่งสีอะไรก็ได้
ค่ะ
นี่ไม่ต้องเสียงดังว่าอะไรค่ะเนี่ยผ้าเธอเนี่ย
โลกเลยเหรอ
อ่ะ แม่สอนว่าอย่ารังแกสัตว์เพราะ จุดๆเรา ตรงที่ teacher จุดไว้นักเรียนก็ใช้สี underline คูไลน์เข้าใจไหมคะใช้สี อะไรแล้วก็เติมคำว่าอะไรข้อหนึ่ง
เติมคำว่า
ใช้คำว่า มัน very good น้องชายของ
ฉัน
ฉันชอบเล่นฟุตบอล น้องชายของ
ฉัน
เราชอบเล่นฟุตบอลก็ได้ อ่ะเราโจทย์และ underline ด้วยเร็วทำ
บ้านของฉันอยู่
เรื่อง
ที่ไหน บ้านของเธออยู่ที่ไหน
ทบทวน
เราอยู่
ทบทวนอะไร